สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้วันเสาร์นะคะ เสาร์ที่ 10 เมษายนนะ วันหยุดนะคะ มีเวลานิดหนึ่งตอนเช้า ทุกคนดูนี่ หญ้าคา ยังงามเลยนะคะ <laughs> ยังงามเลย นี่ ถอนไปบ้างแล้วนะคะ ถอนไปบางส่วนละ ถอนง่ายค่ะ เพราะว่าดินมันนิ่มอยู่นะคะหลังฝนตกนะคะ พายุเข้าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ หญ้าคางามมากเลย แต่ก็คงจะทำได้ ก็คือ ที่ทำได้ก็คืองามเนาะ ต้องถอนออกจากโคนต้นให้เขานะคะ สักหน่อยหนึ่งนะคะ จะได้ดูดี ต้นเนี้ยนะคะ ต้นเนี้ยถอนไปแล้วนะคะ ถอนไปแล้วก็ดีขึ้นนิดนึง ฝนตกก็ดีค่ะ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำดี หญ้าคาเยอะจริงๆนะ ดูตรงนี้นะ ดู ฝรั่ง แถบฝั่งนี้เป็นหญ้าคาทั้งหมดเลยนะคะ จัดการกับเขา ถอนต้นนี้ค่ะ มาถอนต้นนี้กัน ต้องถอนทีละต้นค่ะ ถอนทีละหลายต้นนี่ไม่ออก เนี่ย ตรงนี้มันเป็นแกลบ เป็นแกลบ แกลบที่เคยเอามาเทไว้แล้วก็เพื่อที่จะให้ถอนได้นะคะ ก็คือจะกำจัดหญ้าคา แต่ทำไม่ทันค่ะ ทำไม่ทัน มาดูโคนต้นเลย น้อยหน่า เธองามมากค่ะ ดูใบเธอสิ น้อยหน่ายักษ์หรือเปล่าเนี่ยเนาะ ถอนให้เธอนะคะ ก็อย่างที่บอกมันใช้จอบไม่ได้ เพราะว่า นี่ค่ะมันมี อันนี้ ใช้หญ้าแห้งรองหนามาก จอบก็คงจะสับไม่เข้า สับไม่ถึง โคนไม่ถึงเง่าของหญ้าคานะคะ ถอนเอาพี่น้อง ถอนกับแปลนอยู่เด้ ก็ดู ไม่รกมากนะคะ ความสุขนะคะ <laughs> คนบอกว่าไม่ลำบากเลย ไม่เลย <laughs> ไม่ทำอะไรนี่คะน้องก็นี่ค่ะมาอยู่กับสวน อยู่กับสวนทำอะไรได้บ้างอะก็ได้หญ้าถอนหญ้ามันก็มีแค่นั้นค่ะ คนที่ชอบสวนเขาก็ต้องชอบอันนี้ด้วยเนาะ ใครที่ชอบอยู่สวนแต่ว่าไม่ชอบทำนี่ก็ ถือว่าไม่ใช่แล้วล่ะนะไม่ชอบจริงแล้วล่ะนะคะ แต่ตัวเองไม่ชอบเห็นไหมคะถอนง่ายมากเลยนะเนี่ย แทบจะ นะคะรากมัน ถ้าเราเอานี้คลุมไว้เนี่ยนะคะพอหญ้าคาขึ้น รากมันก็ฟูขึ้นมาทำให้เราถอนง่ายนะคะอย่างเงี้ย รากมันก็ฟูขึ้นมาทำให้เราถอนง่าย นี่ค่ะ เนี่ย จะมีพวกนี้อยู่นะคะ อะไรก็ได้ค่ะที่มาคลุมดินไว้ถ้าหญ้าคามันขึ้นเนี่ย เราจะถอนง่ายมาก เคย เอาหิน นะคะเอาหินคิวนะคะหินก่อสร้างมาลง ที่บ้านหลังเดิม เพราะว่าเราไม่ไหวที่จะถอน ที่จะกำจัดหญ้าคา แล้วก็มันก็รกด้วยก็เลยเอาหินมาใส่เลย ปรากฏว่า หญ้ามันก็ยังขึ้นมาได้นะคะ แต่ที่มันขึ้นมาเนี่ย <coughs> รากมันก็ฟูขึ้นมาด้วยนะคะกำจัดง่ายขึ้น นะคะรากมันก็ฟูขึ้นมาแบบนี้ค่ะ มันก็กำจัดง่ายขึ้นนะคะ ก็ทำไป นี่ค่ะ ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ บางคนบอกลำบากไหม ก็ วันๆก็จะทำอะไรคะก็ไม่มีอะไรทำก็ทำนี้ก็ดีกว่าเนาะ ธรรมชาติ พอมีฝนก็ต้องมีต้นไม้ นะคะ ก็สะอาดสะอ้านดีนะคะก็ เสร็จแล้วเราก็เอานี้คลุมไว้เนาะ เนี่ยคลุมไว้ก็จะเป็น คลุมดินได้อีกทางหนึ่งเนาะเดี๋ยว เอาออกก่อน หญ้านี้ก็ถอนได้นะคะ ถอนทีละต้นค่ะ ถอนทีละต้นอย่าถอนง่าย ก็มีหลายคนเป็นห่วงนะคะว่า อย่าไปเลยไปสวนนะ ลูกเต้าเขาก็เป็นห่วงนะ พี่น้อง แต่ก็อย่างที่เห็นนะคะก็ไม่น่ากลัวเลยนะคะ ก็ ถามว่าเหนื่อยไหมนะคะ ก็ทำเท่าที่แรงมีค่ะไม่ได้หักโหมอะไร ไม่ได้หักโหมอะไรดูราก ไม่ติดรากขึ้นมาหรอกแต่ว่า อย่างน้อยก็ได้เอาออกนะคะให้ นี่ค่ะมันจะแทงทะลุมาอย่างเงี้ย นะถ้าเรามี หญ้าแห้งคลุมไว้เนาะ นี่ระดับดินอยู่นี่ค่ะหญ้าแห้งนี่เยอะเลยนะคะ คลุมไว้อย่างเงี้ยนะคะ คลุมไว้อย่างเงี้ย หญ้าคามันก็จะแทงทะลุขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ค่อยถอนเอาทีละต้นนี้นะคะ จะบอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่ามาอยู่ที่ชอบแล้ว <laughs> ที่ชอบของแม่อ้อยก็คืออยู่กับ ดินอยู่กับหญ้า อยู่กับต้นไม้นะคะ อยู่ได้ทั้งวันละค่ะ เหนื่อยก็นอน เหนื่อยก็พัก นี่นะคะ กำลังงาม มาดูผลงาน นี่ค่ะเราก็เห็น โคนแล้วเดี๋ยวเราก็ ถอนให้มันกว้างออก กว้างออก เราก็จะทำความสะอาดหรือรดน้ำต้นไม้หรือ มองแล้วสบายตาขึ้นนะคะ อันนี้ก็คงจะ ถอนได้อยู่สองต้นเดี๋ยวสักหน่อยก็จะรดน้ำต้นไม้นะคะ นะก็ดูดีแล้วนะคะ ดูดีแล้ว แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ หาได้ไม่ยากจริง ความสุขของแม่อ้อยนะคะ เราได้ทำอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ ความสุขอย่างหนึ่งก็คือ ชม <laughs> ชมอะไรนะ ไอ้ฝรั่งบักสีดาค่ะ ขอให้เป็นหัวจุกทีเถอะเนาะ ขอให้เป็นฝรั่งขี้นกหัวจุกอะค่ะ โตละ โตวันโตคืน ต้นสาวค่ะ ต้นสาว ออกลูกแรก มันต้นนี้ก็ยังดกอยู่ดี ดกดกดกอักลากเลย ดกอักลากเลย นะคะ ไป เดี๋ยวถอนต่อนะคะ นี่ อันนี้คือแกลบนะคะ แกลบที่เอามาเทไว้นะคะ ดูหญ้าคา สุดยอดแห่งความงามดอกของเธอนะคะ แต่ว่าใบนี้ก็คมมากนะคะ ต้องระวัง นี่ แกลบนี่ก็คือที่เอามาเทไว้เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะคะ เพื่อที่จะกำจัดหญ้าคา กำจัดแบบนี้ค่ะ ก็คือเราเทสูงๆไว้อย่างนี้นะคะ หญ้าคามันขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันขึ้นมาพร้อมกับราก เดี๋ยวเราจะดูกันว่า รากมันขึ้นมาจริงไหม รากฟูจริงไหม ไม่ได้ นี่ไม่ได้นะคะ ต้องถอนทีละต้น ก็ถอนง่ายนะคะ อันนี้ขึ้นมาอยู่นะคะ อันนี้ได้รากอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ได้ราก รากฟูนะคะ เป็นวิธีกำจัดหญ้าคานะคะ ที่พี่ที่ดูแลสวนให้ตอนนั้น ซึ่งตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ที่เรียกว่าอ้ายพันธุ์นะคะ อ้ายพันธุ์ อ้ายพันธุ์ โอ้ ดูอันนี้ ดูอันนี้นะคะ ขึ้นมาทั้งยวงเลยนะคะ นี่นะคะ คือกำจัดหญ้าคาโดยวิธีนี้นะคะ นี่นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แต่ว่าแกลบนี่ไม่ง่ายค่ะ แกลบหายาก ต้องซื้อนะคะ กระสอบปุ๋ยหนึ่ง 10 บาทเชียวนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครไปสีข้าว เขาว่างั้นนะคะ ลงสีเล็กตามบ้านนะคะ ตามหมู่บ้านนะคะ ก็เอามาได้ไม่เยอะค่ะ ทีละไม่กี่กระสอบก็เทได้ไม่เยอะเหมือนกันนะคะ ทำไปนะคะ <laughs> นี่ ต้นเดียวนะ สองต้น ถอนสองต้นไหวไหม โอ้ ได้เลยค่ะ เห็นไหม กอใหญ่เลยนะคะ ถือว่าได้ผลนะคะ กำจัดหญ้าคาด้วยแกลบ แต่ว่าก็ลำบากนิดนึงก็คือ ต้องมานั่งถอน มานั่งถอนเอง ก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากเนาะ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ค่ะ ง่ายมากเลยนะนี่ หลุดออกมาเลยค่ะ แสดงว่าเราต้องถมแกลบสูงๆค่ะ หนาๆไว้เลย เนี่ยมันจะง่าย เนี่ยถมแกลบหนาๆจะง่ายมาก ถ้าแดดไม่ร้อนอยู่สวนได้ทั้งวันคงจะดีเนาะ ถ้าแดดร้อนก็ต้องหลบค่ะ เดี๋ยวไม่สบายมาก็จะหาว่าเป็นโควิด <laughs> นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ โอเคอยู่นะคะ ก็ดูสะอาดตาดีนะคะ โอเค สวยจริงๆค่ะ หญ้าคา ดอกหญ้าคา ต้องลม ลมเช้าๆ เย็นสบายมากค่ะ เย็นสบายมากค่ะทุกคน ก็จะมีหย่อมนี้นิดนึงนะคะ ที่อื่นไม่มีค่ะ ไม่อยากให้มันลามไปไกล ไม่อยากให้มันลามไปไกลก็จะจำกัดให้เธออยู่ในวงแถวๆนี้ค่ะ หย่อมนี้นิดนึงเนาะ อยากให้เธออยู่แค่ตรงนี้ค่ะ ริมรั้ว ริมรั้ว